เจ๊ลำพันธ์แฟนป๋าอำนาจจะไม่ทน ออกมาเผยนิสัยของน้องอุ๋งอิ๋งเป็นแบบนี้จริงๆเหรอ ครับสวัสดีเนาะครับผมพบกับซอง บ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เราก็มีเรื่องเล่าวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาเว้าสู่พี่เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อยกันได้ฟังคือเก่าเนาะครับผม ซึ่งมื้อนี้บ่าวอีสานเองก็เห็นอ่าแฟนคลับ FC ของอีหล่าน้อยเฮาเนาะครับผมเนาะแชร์โพสต์โพสต์หนึ่งพี่น้องเป็นรูปของอีหล่าน้อยเฮาพร้อมข้อความเนาะครับผมเนาะที่บรรยายถึงนิสัยของอีหล่าน้อยเฮาโดยนะครับผมเนาะโพสต์นี้เป็นโพสต์ของทางเจลำพันธ์เนาะครับผมเนาะแฟนของป๋าอำนาจนั่นเองพี่น้องซึ่งเจลำพันธ์เนาะครับผมเนาะได้ออกมาโพสต์ผ่าน Facebook ลำพันธ์เหล่าโยงพี่น้องว่า ความรับผิดชอบสูง ความกตัญญูเป็นเลิศ คนฮักคนหอม อ่อนน้อมถ่อมตน เป็นที่รักของทุกๆคน จำไว้เด้อลีน่าเด้อ ดูพี่อุ๋งอิ๋งเป็นตัวอย่างนะลูก คนสิเจริญไปหน้าแฮชแท็ก อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงว่าซั่นเด้พี่น้อง ซึ่งบ่าวอีสานอ่านโพสต์นี้แล้วขนลุกยาบๆพี่น้องเนาะครับผมเนาะ ซึ่งถ้าเว้าถึงเจลำพันธ์เนาะครับผมเนาะแฟนของป๋าอำนาจ เพิ่นจะเป็นคนตรงๆเด้พี่น้อง จะบ่ค่อยชมผู้ใดง่ายๆเนาะครับผมเนาะอันนี้เท่าที่บ่าวอีสานสังเกตมา ถ้าป๋าอำนาจเนาะพี่น้องป๋าอำนาจจะเป็นคนนิ่งๆอาจจะไม่ค่อยถึงพูดถึงใคร ส่วนเจลำพันธ์จะเป็นคนพูดตรงๆ คิดแบบไหนพูดแบบนั้น เห็นแบบไหนเพิ่นเว้าแบบนั้นพี่น้องบ่าวอีสานขนลุกเนาะครับผมเนาะนี่คือคำคำสอนเนาะครับผมเนาะของทางเจลำพันธ์ที่สอนน้องดียาอ่าบ่แม่นน้องลีน่าน้องดีย่าเนาะครับผมเนาะลูกสาวอ่าของเจลำพันธ์กับป๋าอำนาจล่ะพี่น้อง น้องดีย่าคือใคร ผมเชื่อว่าแฟนคลับ FC ที่ได้ติดตามป๋าอำนาจได้ติดตามอีหล่าน้อยเฮาได้ติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาน้องกันอยู่เนาะครับผมเนาะวันเปิดฤดูกาลวันปิดฤดูกาลหรือวันสำคัญก็จะเห็นน้องมาขึ้นเวทีอยู่บ่อยๆเนาะอ่าสำหรับน้องดีย่าก็ต้องบอกว่าเป็นทายาทลำเพลินอีกหนึ่งคนนะครับผมเนาะที่ อนาคตไกลพี่น้องถ้าน้องเนาะครับผมเนาะบ่ถิ่มในเส้นทางนี้ ถ้าน้องเอาจริงเอาจังถ้าน้องรักในเส้นทางนี้จริงๆ ผมเชื่อว่าน้องไปได้อีกไกล ถ้าน้องฮักในเส้นทางนี้อีหลี ผมเชื่อว่า มี FC แฟนคลับเนาะครับผมเนาะพร้อมที่จะผลักดันและสนับสนุนน้องอย่างแน่นอน เป็นไดพี่น้องเห็นคำสอนเนาะครับผมเนาะของทาง เจ๊ลำพันธ์ที่บอกสอนลูกสาวเนาะครับผมเนาะอ่านั่นคือน้องลียาโดยยกตัวอย่างอีหล่าน้อยเฮาเนาะครับผมเนาะให้เป็นตัวอย่างให้เบิ่งอีหล่าน้อยเฮาเป็นตัวอย่าง ความรับผิดชอบสูง ความกตัญญูเป็นเลิศ คนฮักคนหอม อ่อนน้อมถ่อมตน เป็นที่รักของทุกคน จำไว้เด้อลียา ดูพี่อุ๋งอิ๋งเป็นตัวอย่างนะลูก คนสิเจริญไปหน้า อ่านยามใดก็ขนลุกยามนั้นพี่น้อง พี่น้องล่ะ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดเนาะครับผมเนาะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องบ่าวอีสานได้เนาะครับผม แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน คือจั่งบ่าวอีสานว่าแหละพี่น้อง การที่ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะครับผมเนาะ เพิ่นมีความเมตตา เพิ่นเอ็นดูต่ออีหล่าน้อยเฮา อ่า ยิ่งเป็นเจ้ลำพันพี่น้องที่เพิ่นกะเบิ่งอีหล่าน้อยเฮา เบิ่งนิสัยอีหล่าน้อยเฮา เพิ่นก็สิเห็นมาคักเนาะครับผมเนาะ เพิ่นจั่งกล้าออกมาโพสต์ เพิ่นจั่งกล้าออกมาเว้าถึงอีหล่าน้อยเฮาแบบนี้ ซึ่งผมก็เชื่อว่าตรงใจเนาะครับผมเนาะของพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ของพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี อีหล่าน้อยเฮาเนาะครับผม ความกตัญญู ความตาฮัก อ่า ความอ่อนน้อมถ่อมตน อ่า เป็นที่รักของ เอฟ ซี เนาะครับผมเนาะ เอาใจใส่ เอฟ ซี สิ่งเหล่านี้มีในตัวอีหล่าน้อยเฮาอีหลีเนาะครับผมเนาะ อันนี้บ่าวอีสานยืนยันได้จากที่ไปสัมผัสไปประสบพบเจอมา นี่คือตัวตนของอีหล่าน้อยเฮาอีหลีพี่น้อง เป็นเด็กที่มีจิตใจดีเนาะครับผมเนาะ ส่วนมื้อนี้เนาะครับผมเนาะ อีหล่าน้อยเฮาพร้อมทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง เดินทางไปที่ อ่า จังหวัดนครสวรรค์เด้อพี่น้องเด้อ อ่า วัดเทพสวรรค์ศรีมารามเนาะครับผมเนาะ หรือวัดใหม่ตะลุกคอยน้ำ อ่า ตำบลเขาฉกรรจ์ อำเภอแม่วง จังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งเป็นงานลอยกระทงเนาะครับผมเนาะ ทางจังหวัดนครสวรรค์ อ่า พี่น้องทางภาคกลาง อ่า หรือใกล้เคียงเนาะครับผมเนาะ สามารถเดินทางไปกำลังใจอีหล่าน้อยเฮา ไปกำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรแพงกันได้เนาะครับผมเนาะ ได้ข่าวว่าบัตรหน้างานราคา หนึ่งร้อย พี่น้อง ถือว่าสุดคุ้มเลยเนาะครับผมเนาะ ได้ดูแบบเต็มวง ได้เบิ่งอีหล่าน้อยเฮา แล้วก็ได้ไปลอยกระทงนำ พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทางภาคกลางเนาะครับผมเนาะ ก็เดินทางไปกำลังใจอีหล่าน้อยเฮา พร้อมทีมงานกันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนวันที่หกเนาะครับผมเนาะ อ่า งาน อ่า บ้านคลองตะพานหิน อำเภอวังโบสถ์ อ่า ตำ ตำบลวังโบสถ์ อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ยังอยู่ในภาคกลางอยู่นะครับผมเนาะ วันที่เจ็ด หน้าอบต.ตาเดียว อำเภอตาเดียว อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี วันที่แปดนะครับผมเนาะ สวนน้ำดีดีปาร์ค อ่า ตำบลหนองปิง อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี น่าจะเลื่อนมาจากงานที่เลื่อนรอบที่แล้วนะครับผมเนาะ ที่สวนน้ำดีดีปาร์ค อ่าวันที่เก้านะครับผมเนาะศาลสมเด็จพระนเรศวรอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ วันที่สิบนะครับผมเนาะสามแยกกกกระท้อนตำบลนาซำอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์โอ้ถือว่า งานเนาะครับผมเนาะอ่าภาคกลางรอบนี้ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเลยพี่น้องอ่าหามือเต็มเลยเนาะครับผมเนาะห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบบ่แม่นหามือที่ล่ะ หกมือเนาะครับผมเนาะทั่วภาคกลางรอบนี้มีเพชรบูรณ์นะครับผมเนาะสามวันนั่นก็คือวันที่หกนะครับผมเนาะที่ อ่าตำบลวังโบสถ์อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์วันที่เก้า อ่าศาลสมเด็จพระนเรศวรอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วกับวันที่สิบพี่น้องสามแยกกกกระทอนนะครับผมเนาะตำบลนาซำอำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์นั่นคือเพชรบูรณ์สามมือสระบุรีสองวันนะครับผมเนาะอ่านั่นคือวันที่เจ็ดและวันที่แปดพี่น้องที่หน้าอบตนะครับผมเนาะอ่าตำบลตาเดียวอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีและกะสวนน้ำดีดีปาร์คนะครับผมเนาะตำบลหนองปิงอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี แล้วกะมื้อนี้นะครับผมเนาะเป็นวันที่ห้าที่จังหวัดนครสวรรค์ถือว่าทั่วกทมรอบนี้เต็มๆนะครับผมเนาะหกมื้อ อ่าพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทางภาคกลางกะน่าจะเดินทางไปกำลังใจอีหลาน้อยเฮากันพอสมควรอยู่เนาะครับผมเนาะไปร่วมม่วนร่วมซืนโฮเซลพี่น้องอ่าไปพบปะไปพูดคุยไปกำลังใจอีหลาน้อยเฮาได้อ่าตาม นี่เลยเนาะครับผมเนาะหกวันทัวร์กทมส่วนวันที่สิบเอ็ดเป็นวันเดินทางนะครับผมเนาะวันที่สิบสองเป็นงานที่เสียนนท์จองไว้นะครับผมเนาะอยู่อำเภอจตุรัสนะครับผมเนาะจังหวัดชัยภูมิผู้ใดจะมาเอาบุญบ้านเสียนนท์กะได้เด้อพี่น้องเด้อแจ้งข่าวเนาะครับผมเนาะพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี อีหลาน้อยเฮา ตามนี่นะครับผม ครับพี่น้องมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจังใดนะครับผมเนาะสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องบ่าวอีสานได้ให้กำลังใจซึ่งกันและกันพี่น้อง การคอมเมนต์ของบุคคลใดบุคคลหนึ่งบ่าวอีสานจะย้ำเตือนอยู่เสมอควรให้เกียรติซึ่งกันและกันเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานน้ำแน่เพื่อเป็นกำลังใจคลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม